ค่ะ อี พี สองนะคะ อี พี สอง อี พี สอง อี พี สองเลย ตอนเนี้ยไอตอนแรกอะเอาไปสามนาทีพอ เพราะว่าเดี๋ยวมันเกิน ก็เลยเอาแค่นั้นแล้วก็มาต่อ อี พี สอง
ทำไม เดิมปะ
ใช่ มันคืออันเดิมนั่นแหละเราไม่ได้ออกเข้าใหม่ อ่ามันหายไปแล้วอ่ะทุกคน มา มันมาหนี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 ทุกคนหนีหนีหนีทุกคน
เราเรามาอยู่ฝั่งนี้
มันยังไม่มามันยังไม่มาแล้ว มันไม่มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูใหม่นะคะทุกคน ชอบเล่นเกมมากเลย อุ๊ย
หายไป
อ้าวทำไมเราเป็นแบบนี้หมดเลยอ่ะแบบเนี้ย
มา
คิดว่าตัวเองเป็นคนตาโร เรามา ของของน้องเราน่าจะไม่ได้อือนะ เพราะ ว่าเสียงกระทักดัง เอาใหม่ดิ ทุกคน ถ้าเธอเธอมองฉัน
ได้แล้ว
เธอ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 มองชื่อดิ ชื่ออะ
เห็นแล้ว เรา
ทำไมของเธอทำไมของฉันมันไม่มีชื่อ เธอไม่เคยของเธอก็ไม่มีชื่อฉันไปแล้ว
ไปเดี๋ยว
สแกนทุกปี
ทำไมอะ เออ ลมตอนเดียว
อี พี อี พี ไม่เอา อี พี แล้วนะ คะ จบแล้วค่ะ